ที่มีโชว์กำลังจะเริ่มเสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เราผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราทั้งสาม ใช่ก็พวกเราได้ เราก็ฝึกฝน
เต็มที่แล้ว
แล้วก็ให้100%ให้100%กับอีก10%ด้วยเพราะว่าเราก็ให้ผมสุดตัวกับโชว์นี้ครับเราให้โชว์เรา
อ่ะได้
ครับผมก็ เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเราครับแล้วก็เตรียมตัวมาแบบหนักมากๆครับแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างทั้งที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดแต่ว่าก็ได้พัฒนาฝีมือเพื่อที่จะมาโชว์วันนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับพวกเราตื่นเต้นมากแล้วก็ได้โชว์ที่นี่ด้วยแบบสถานที่ที่ใหญ่มากๆครับพวกเรา เนาะก็ตื่นเต้นฮะ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตอนนี้แบบใจเต้น ตุบตับเลยถึงแม้ว่าผมจะแบบอาจจะมีคอนเสิร์ตมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นที่ Impact ด้วยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ใหญ่ ใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่นาน ที่สุดในชีวิตแล้วครับ คิดว่า DMD Land 2 ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวมากๆ มาราธอนมากๆเลยครับใช่
ก็ในแง่ภาพรวมละกันก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นการรวมทีมที่เยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเหมือนกันครับ เพราะว่าหลายโชว์เราก็ใช้หลายทีมมากๆครับ ก็พยายามหาทีมที่เขามีประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือมารวมตัวกันให้เยอะที่สุดครับ แล้วก็ น้องๆโชว์เยอะมาก เมื่อวาน run through ผมว่าตกใจว่าแบบโหมันขนาดนี้เลยเหรอโชว์ของเรา ตอนแรกคิดภาพไว้ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับแต่พอมารวมเป็นก้อนแล้วอะรู้สึกว่าโหมันเยอะมากจริงๆครับมันหลากหลายกว่าที่คิดนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ แล้วก็ตัวน้องเองก็ตั้งใจฝึกฝนแบบเยอะมากๆแบบซ้อมกันแบบ เขาเรียกว่าหนักหน่วงเนาะหนักหน่วงมากๆครับ ผมไม่กล้าการันตีว่ากี่ชั่วโมงแต่คิดว่า เที่ยงคืนน่าจะจบอยู่ครับ
ที่ยังไม่จบนี่เราจะเล่น8 ชั่วโมงเลยนะ
แต่ว่า
ก็คือใส่บาตรพร้อมเลย
เอามีสิทธิ์ไหม
ผมว่าถ้าป๊อปปี้ไม่พูดมากก็ไม่น่านาน
เองนะ
จริงครับ
แต่ที่ใช้ระยะเวลาการซ้อมก็ไม่
ก็น่าจะเป็นคอนที่ใช้เวลาซ้อมนานมาก ๆ เหมือนกัน น่าจะไม่รู้มากที่สุดไหมแต่ว่าจริงๆทุกคอนเราก็มีเวลาในการซ้อมนะแต่คอนเนี้ยด้วยความที่หลากหลายทีม น้องๆก็คือจะกระจายกันไปซ้อมในช่วงต้นแล้วก็คือแบบเขาเรียกว่ามีความแบบว่า เขาเรียกว่านะจะสู้กันแต่ได้สู้ในแง่ลบนะครับ สู้กันทำโชว์ให้มันออกมาดี ครับเพื่อแบบกำไรก็คนดูนะครับ
แบ่งเวลากันดีมากๆตอนนี้ก็งานเยอะ
ใช่
ครับอ่านของผมก่อนละกันครับ ก็ที่ผ่านมาก็มีการไปซ้อมหลายที่ครับ เพราะว่าแต่ละโชว์ก็คือไม่ได้มีแค่โชว์เดี่ยวหรือว่าโชว์กับเฮียหรือว่าอะไรนะครับคือมี collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิคนอื่นๆด้วยครับ ก็เลยต้องแยกไปซ้อมบ้างส่วนเรื่องแบ่งเวลาก็ทางค่ายก็รับงานน้อยลงครับใช่ไม่มีเวลาซ้อมมากขึ้น
อยากรู้ถึงความพิเศษดีกว่าเพราะแต่ละ land น่าจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกันไปครับเพราะว่าเหมือนตอนที่เราทำ DMD Land 1นะที่จัดที่ธันเดอร์โดมครับตอนนั้น ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี มันก็เหมือนเป็นโจทย์อีกระดับหนึ่งว่าทำยังไงให้มันดีกว่าเดิม หลากหลายกว่าเดิมครับ แน่นอนว่าโชว์น้องๆแต่ละคนน่ะก็คือเขาเรียกว่า up scale ขึ้นมาแบบอีกเท่าหนึ่งเลยเนาะอีกเท่าตัวในแต่ละโชว์เลยครับแล้วหลากหลาย เพราะอย่างนี้ผมบอกว่ามันหลากหลายโชว์มาก บางโชว์ก็คิดว่าคนไม่ได้คาดคิดว่าน้องจะมา แสดงแบบนี้ perform แบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนรอดูครับ
มี spoil ได้ไหมคะในแต่ละ part แต่ละคน
ให้แต่ละคนพูดนิดนึงดีกว่าน้ำจิ้ม แต่ว่า spoil ไหมอย่าเพิ่งดีกว่า
แต่ว่าพี่อาร์บอกแล้วว่าคนลุก
ครับขนลุก อ่ะแต่ละคนแต่ละคน พี่ซี
ผม
เดี๋ยวหยิกไว้เดี๋ยวหยิกไว้
ผมหมดเลยนะ ผมเหรอ ก็มี เพลงเพลงหนึ่งครับผมสานฝันผมครับ
ยังไง
ใครสานฝัน
อ้าวก็ต้องแดนเราสิ ก็ต้องแดนเรา ก็เดี๋ยวไปเจอกันกับความอันตราย ที่ ไม่อันตราย
แล้วตกลงอันตรายไหม
อันตรายแบบนุ่มนวล
นุ่มเหรอ
ไม่ค่อยนุ่ม
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ ครับ เอาเหมือนกับเฮียเลยครับ เพราะว่าเราอยู่แลนด์เดียวกันครับ
ครับผมของผมเป็น Full Moon Land นะครับผมก็ พระจันทร์เต็มดวงนี้มีไม่บ่อยครับผมถ้ามีก็แสดงว่าเป็นคืนที่พิเศษแน่นอนครับก็จะ มี เพลงมีทั้งความถนัดและความไม่ถนัดครับผสมผสานเข้าด้วยกันแล้วทำออกมาได้ ค่อนข้างพอใจครับแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบครับผมก็ทำให้เต็มที่ แต่ว่าไม่รู้จะ spoil ยังไงแต่ว่าสนุกแน่นอนครับบอกเลยว่านั่งไม่ติดเก้าอี้ครับเพราะว่า เอาออกครับ
ครับ
ก็ส่งมาเร็ว
อ่ะเจมส์สู่ความร้อนแรงนี้
ผมก็คือเป็น Inferno Land เป็น land เกี่ยวกับแบบว่าแบบนรกนู่นนี่นั่นแบบความร้อนแรงความแบบเอาง่ายๆคือแบบว่าเป็น land ที่แบบมีคอนเซ็ปต์คือชัดมากคือเมืองคนบาปอะไรอย่างเงี้ย จริงครับจริงใช่ครับก็จะทำให้ทุกคนก็คือพูดตรงๆเลยว่าโชว์ของแต่ละโชว์รวมถึงโชว์ของงานผมด้วยสะใจแน่นอนครับ เตรียมยาดมมาด้วยนะ โอ้โห คือแบบคือเดี๋ยวรอดูนะ
ถึงก็ตอบไม่ถูก
ตอบไม่ถูกจริง
เดินสามบ้าง
เราก็จะเป็นในธีมของ Paradise Land นะครับก็จะเป็น land แห่งความสุขความสดใส เพราะว่าพวกเรานั้นเป็นเด็กสาวเด็กใหม่ ก็เลยต้องโชว์ศักยภาพของเรานะครับ
แต่รู้สึกว่าจะมีความอันตรายอยู่ เหมือนกัน อันตรายในความน่ารัก
ได้ต้องได้
พี่ติว่าไง
ถือว่าเป็นโชว์ที่แบบแจกความสดใสได้ดีครับเพราะว่ามันเป็นโชว์หนึ่งที่ ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าเราจะหยิบเพลงนี้มาโชว์เลยใช่ ความเต็มครับ
ไม่มีครับ อย่ามีเลย
เราร้องเพลงไหมล่ะเราร้องเพลง
โอ้ว่า costume คือหลากหลายมาก คือแบบชุดนี่คือเปลี่ยนกัน กี่คนละกี่ชุดได้เยอะมากครับ อยากให้รอดูเลย ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ เพราะว่าก็ด้วยความที่มันมีหลาย land ด้วยดังนั้นน่ะธีมมันก็จะเยอะมากๆครับ ก็ขอบคุณทางสไตลิสต์ด้วยน่าจะทำการบ้านหนักมากเหมือนกัน ใช่ ก็แน่นอนเนาะเราจัด Impact แล้วก็แบบว่าก็ต้องทำให้มัน Impact ต่อคนดูเหมือนกัน มันก็ค่อนข้างใหญ่ครับ เราเข้าไปเรายังตกใจเลยว่าทำไมเวทีเราใหญ่ขนาดนี้ ครับ แล้วก็ production ก็คิดว่าทุกคนแบบว่าน่าจะแบบว่าถ้าเกิดมาคอนเสิร์ตของดูมันดิก็น่าจะแบบพอเดาได้ว่าเราก็แบบว่า จัดเต็มเท่าที่เราทำได้ครับ อ่ะพี่ซีเค
ได้ครับ
ครับ
อย่างนี้ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แต่ยังไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ต
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยเนาะ
หวังว่าอย่างนั้นฮะอยากให้ครองอันดับหนึ่งไปทั้งวันเลย จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบว่ามา support พวกเราครับผมไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 Gen 3หรือว่าค่ายโปรเจกต์ของ inter fan หรือคนไทยที่อยู่แบบตามรอบนอก หรือว่าของขวัญต่างๆที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราแล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำใหม่ ครับผมแล้วก็happy ไปด้วยกัน
ทางหน้าจอหน้างานเลย ผมเองแบบดูน้องซ้อมอ่ะ อันนี้แบบว่าพูดตรงๆนะแบบ แอบน้ำตาคลอบางโชว์ด้วย ผมรู้สึกว่าบางโชว์แบบน้องถ่ายทอดดีมาก บอกไม่ได้ แต่น้องบางคนอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะแบบว่าความสามารถเขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่พอมาตรงเนี้ยเราเห็นเลยว่า พอความตั้งใจทำให้เขาอะ ดีขึ้นมาแบบเห็นชัดเลย หรือแบบน้องบางคนที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นอีก เราก็รู้สึกว่าโหการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่า ทำเพื่อโชว์ให้คนอย่างเดียวเนาะแบบว่าน้องเองก็ได้พัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะแบบว่าสามารถถ่ายทอดความสุขในอนาคตต่อไปให้ทุกคนได้อีกเช่นกัน
และอย่าง เราเองก็ต้องเต็มที่นะ
ก็จริง ไม่จะพูดหรอ
นะ
อ่า
ก็ถ้า
เก๊กหน้ารออยู่นะ
ก็เรา ทำมาเต็มที่ทุกอย่างเนี่ยเรา วางแผนมาอย่างแบบเยอะมากๆนะครับก็อยากให้แฟนๆได้รับสิ่งที่เราต้องการที่เราจะมอบให้ครับได้รับความสุขได้รับความสนุกได้รับความประทับใจกลับไปครับผมได้แบบว่ากลับไปแล้วยังอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเราต่อแบบเฮ้ยตรงนี้นะดีอยากชอบตรงนี้ชอบคอนเสิร์ตนี้ชอบแบรนด์นี้จังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ เข้าถึงความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจได้ถ่ายทอดให้กับทุกคน
จริงๆผมแอบ มีต่อ
นะ
มีต่อวะ
ก็ฝากแฟนๆนะครับผมเล่นเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ
ครับ ครับผม
H X H X X และ
X ครับ X
ใช่จริงๆผมแบบเห็นหลายโชว์ครับผมเพราะว่าบางทีเราซ้อมแยกกันเพิ่งมาเห็นแต่ละโชว์ของแต่ละ gen เนี่ยจริงๆเมื่อวานครับผมในมุมมองส่วนตัวเรารู้สึกว่า อย่างที่พี่เขาบอกน้องๆมีแบบว่ามีการพัฒนาหรือว่ามีการตั้งใจมากเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตของบ้านเราหรือว่าครอบครัวดูมันดีจริงๆมันจะมีแบบหลายรสชาติมากมันจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สำหรับผมว่าเห็นเมื่อวานด้วยความตั้งใจของแต่ละคนแล้วมันแบบว่า แบบแต่ละคนแล้วตั้งใจแล้วทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม เลยก็บอกน้องๆไปว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกดดันถ้ามันผิดพลาดมันก็สนุกพยายามมีความสุขเข้าไว้
ครับส่วนระหว่างการโชว์ก็จริงๆอยากให้แฟนๆ enjoy ไปกับพวกเราเลยครับไม่ว่าพวกเราจะ ร้องสนุกหรือว่าขอเสียงเชียร์ขนาดไหนอยากให้แฟนๆมีการตอบรับด้วยครับแบบสมมติเราให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นก็อยากจะให้ลุกขึ้นมาเต้นกันครับ
ใช่กับทุกโชว์เลยจริงๆเพราะว่าเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงแบบว่า interact ของแฟนคลับเนี่ยมันเป็นกำลังใจของเราจริงนะเมื่อวานแบบ run แบบนิดนึงแบบไม่มีคนดูแต่ก็เข้าใจแหละว่ามีคนดูมันจะ impact มากกว่านี้ก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับทุกโชว์กับ DMD Land ครับผม
เพราะว่าแบบว่าถ้าแบบว่าแบบมีอารมณ์ร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบมี energy พุ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกมีความสุขถ้าเราเห็นคนแบบมีความสุขกับโชว์ที่เราตกทอดออกไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับผมทั้งทีมหน้างานและทีมหน้าจอด้วยครับ ก็อยากให้แฟนๆครับร่วม enjoy มากับเราเพราะว่าถ้าแฟนๆเราก็
ยังซื้อบัตรได้อยู่ใช่ไหมโทมัส
ยังซื้อบัตรได้อยู่
แบบ streaming
อ๋อสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งครับผม
ได้อยู่ สตรีมมิ่งคือขายตลอดไม่น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับคือแบบว่าใครที่ดูแล้วก็ย้อนหลังซื้อได้นะครับผม
มุมกล้องสวยมากทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะซื้อบัตร
ซื้อมา
ใช่ผมเก็บไว้ใช่ใช่คือผมเก็บไว้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนที่เราไป run through เมื่อวานเนี่ยก็คือแบบเราได้เห็นมุมกล้องแบบของพี่ที
สวยมากสวยมาก
มันดูยิ่งใหญ่เนาะมันดูแบบ
แล้วก็จอก็ชัดมาก น่าจะเป็น เวทีที่จอชัดที่สุดในชีวิตที่เราโชว์แล้ว
จอชัดเราก็เคยเก่ง
ชัดจริง ชัดจริงชัดจริง
ที่ผ่านมาหลายๆวันที่เราซ้อมกันนะเห็นแบบว่า เห็นที่ให้มาให้กำลังใจให้กับ
อ่าบ้านนะครับ แต่บางคนก็เดาถูกผมว่าเอ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ย เดาโชว์ไงเดาถูกด้วย
แล้วเนี่ย spoil นะ
ไม่ได้ spoil เลย
ผมเงียบเลยเพราะว่าแบบ
ไม่ก็แค่เดาถูกแต่ก็ไม่ได้ spoil ว่าพี่ออฟ
คุณใหม่
ในปีนี้ใช่ไหมครับอ๋อก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็เร่งถ่าย Zomvivor ที่อันนี้ก็คือเล่นเล่นพร้อมกันแบบหลายคนมากครับแล้วก็ร่วมกับนักแสดงท่านที่มากประสบการณ์ท่านอื่นด้วยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามจะบอกว่าเป็นการถ่ายทำที่โหดมากนะครับหลังจบคอนน้องๆก็น่าจะเข้าไปสู่กระบวนการที่โหดมากกว่าเดิมในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่เราได้ประกาศ line up ไปเนาะก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ คาดว่าน่าจะมี line up ที่จะเปิดตัวอีกในปีนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นช่วงไหนครับก็น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ ทุกคนเช่นกันแล้วก็นี่ฝาก DMD Friendship ด้วยครับก็ ฝากติดตามเด็กใหม่ด้วยเพราะว่าก็กำลังเข้มข้น พรุ่งนี้ก็จะเป็น EP 4ครับก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับก็มีอยู่ 6 EP เนาะก็จะได้บทสรุปตอนนั้นนะครับว่าแบบจะเป็นยังไงครับแล้วก็ซีรีส์ของน้องๆแต่ละคนที่ได้เคยประกาศไปแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน ครับ
นิดนึงเนาะขอที่แฟนๆที่มา ด้วย
Like to say that ครับ We would like to say thank you, and we are very grateful for you guys, for your support, and for you guys for being here. Whether we see you always, and we really want to make this show the best show that we've ever made. We have put a lot of effort into these shows, and also there are also many varieties and also many creative inputs and outputs that we can guarantee to make this show a very fun and an exciting moment for you guys. We hope that you have fun and let's enjoy the show.
ครับก็今天我们非常感谢大家的支持，然后非常感谢大家来参加我们的演唱会。今天我们希望大家会玩得很开心，谢谢。
ครับ เอาเลย ครับก็ฝากพวกเราทั้ง 21 คนกับคอนเสิร์ต DMD Land ด้วยนะครับผม เพราะว่าโชว์ครั้งนี้จะเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตของ21ชีวิตในบ้านนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมา enjoy แล้วก็มาสนุกกับโชว์ครับผมแล้วก็ ข้างหน้ามีบูธขายนะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับ เพื่อเอาไปสนับสนุนผลงานเด็กในค่ายต่อไปนะครับผม
มาไม่ทันก็ออนไลน์ได้ครับ
ครับมีซูเปอร์ซันด้วยครับผม
ใช่
เข้าวันนี้แหละ
แล้วก็อย่างที่ซีบอกอย่างที่ซีนุนิวบอกครับว่าวันนี้โชว์พวกเราทำเต็มที่แหละ มันก็ มีการแสดงที่เยอะมากยาวนานมาก อาจจะแบบว่าไม่แน่ใจว่ามีอาจจะแบบไม่รู้ว่า perfect เต็มร้อยไหมแต่สุดท้ายที่สุดแล้วทุกคนตั้งใจมาก ก็หวังว่าความสุขที่พวกเราตั้งใจมอบให้ได้ทุกคนนะครับ
สุดท้ายที่อยากให้พูดชื่อคอนเสิร์ตแฟนแล้วก็บอกว่าเราไปดูกันครับ
DMD Land
แล้วไปดูกันครับ
DMD Land 2 แล้วไปดู DMD LAND 2 CONCERT ไปดู
ครับไม่จำเป็น
อันเนี้ยผมขออนุญาตให้มีแต่น้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ อยู่ด้วยกันพี่
ผู้บริหาร ผมโดนจ้างมา ได้ โอเค โอเค3 2 1
DMD Land 2
CONCERT อยู่คนเดียวด้วย
DMD Land 2 CONCERT
แล้วมาดูกันครับ
โอเค ไปสนุกกันครับ
แล้วมาสนุกกันครับ
แล้วมาสนุกกันครับ
โอเคมา
DMD Land 2 Concert แล้วมาสนุกกันครับ